สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Data Protein เทคนิคดีๆสำหรับผู้ที่ชื่นชอบในการวิเคราะห์ข้อมูลเช่นคุณครับ คุณอยู่กับผม บีม กิติพงศ์เจ้าของเพจ Data Protein ครับ ครั้งนี้เป็น อี พี ที่เราจะสามารถสร้างแผนที่ที่ใช้งานเองใน Power BI ครับ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเวลาเราจะวิเคราะห์ข้อมูลด้านแผนที่ครับ เราจะวิเคราะห์ข้อมูลได้โดย by ตำบลหรือ by จังหวัดครับ คลิกเป็นรูปแบบแผนที่ตามที่เขามีให้ แต่ว่าในชีวิตจริงครับ เอ่อ พื้นที่เนี่ยครับ มันใหญ่เกินไป พนักงานขายเราคงไปได้ไม่ทั่วถึง ดังนั้นเราจะทำยังไงครับที่จะสามารถแบ่งแผนที่ออกเป็นครึ่งหนึ่งของตัวจังหวัดนี้นะครับ เราสามารถทำได้อย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราจะใช้ Qgis ในการทำ แต่ว่า Output ที่ผมต้องการมีดังนี้ครับ สมมติว่าเมื่อกี้จังหวัดเนี้ยมันใหญ่ไปเห็นไหมครับ ผมก็สามารถแบ่งจังหวัดออกเป็นสองส่วนได้ เพราะว่าพนักงานขายเราคงไม่สามารถเดินทางจังหวัดที่ใหญ่ๆได้ครบถ้วน ดังนั้นเราก็ต้องทำการแบ่งหรือตัดแบ่งได้นะครับ ซึ่งวิธีนี้เราจะไปทำใน Qgis กัน มาที่ Qgis นะครับ Qgis นี่เราสามารถโหลดได้ฟรีนะครับ เป็นโปรแกรม Open Source ซึ่งสามารถจัดการข้อมูลเชิงแผนที่ได้นะครับ ตอนนี้ผมโหลด เอ่อ โปรแกรม Qgis ไว้เรียบร้อยแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องมีครับคือรูปร่างแผนที่ของประเทศไทยครับ ซึ่งเราสามารถโหลดรูปร่างของประเทศไทยได้ที่เว็บไซต์ที่ชื่อว่า diva gis dot org ครับ ซึ่งไฟล์นี้ที่เราจะโหลดจะเรียกว่า shape file ครับ คลิกที่ Free Spatial Data ครับ แล้วมันจะให้โหลดเป็น Country Level นะครับ เลือกที่ดาวน์โหลด เลือก Country Level เลือกประเทศที่ต้องการครับ ผมต้องการประเทศไทยผมก็พิมพ์ ที เอช ครับ Thailand แล้วก็สามารถเลือกเป็น layer ได้นะครับ ว่าเป็นถนน เป็น เอ่อ population ก็ได้ แต่ที่ผมจะเลือกก็คือ administrative area ครับ คลิกโอเค แล้วก็ดาวน์โหลดออกมาครับ ถ้าโหลดเสร็จแล้วก็แตกซิปออกมา ก็จะมีอยู่สามส่วนครับ ส่วนที่เป็นเลขศูนย์นะครับ ส่วนที่เป็นเลขศูนย์อันนี้ จะเป็นในส่วนของแค่ layer ที่เป็นประเทศนะครับ ก็แสดงว่ามีหนึ่ง หนึ่งค่าเท่านั้นคือค่าประเทศไทย แต่ถ้าเป็น layer ที่เป็นเบอร์หนึ่ง ก็ต่อมาเป็นจังหวัดครับ Layer สอง ก็จะเป็น อำเภอ ส่วน Layer สาม ครับ ท้ายสุด จะลึกถึงตำบล เดี๋ยวผมจะเลือกใช้ Layer นี้นะครับ เอาไปใช้งาน เพราะว่าลึกสุดเป็นตำบล กลับมาที่ Qgis อีกครั้งครับ แต่คราวนี้เรามีตัว Shapefile เรียบร้อยแล้ว เราจะทำการโหลด Shapefile ที่เราต้องการเข้ามา คือ Shapefile ตัวที่ลึกที่สุด ที่เป็นอำเภอ ที่เป็นตำบลครับ ที่เป็นตำบลลึกสุด โดยการที่เราสามารถคลิกเลือกตรง Layer ครับ แล้วก็ Add Layer Add Vector Layer แล้วก็เลือกหา ซึ่งอยู่ในโฟลเดอร์ที่เพิ่งแตกออกมา โดยผมจะเลือก ที่เป็น ที เอช เอ underscore เอ ดี เอ็ม สาม ตัวที่ลึกที่สุดนะครับ ที่เป็น dot เอส เอส พี ก็คือเป็น shapefile คลิก Open แล้วก็คลิก Add จะเห็นว่ามี พื้นที่ทั้งหมดของประเทศไทยเลย เดี๋ยวผมลองเปิดข้อมูลที่อยู่ภายในของ สิ่งที่เราโหลดมาดูนะ ว่ามันจะเป็นอะไรข้างในบ้างครับ คลิกขวาเลือก Open Attribute Table นี่ครับ จะเป็น layer ภาพรวมที่เป็นประเทศไทย และ name หนึ่งจะเป็นจังหวัด name สอง ก็จะเป็นอำเภอ ส่วน name สามจะเป็นตำบล ครับ ตัวนี้เลือกสุดเลย ข้อมูลที่เราได้มามีทั้งหมด ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบหก รายการ เดี๋ยว ผมจะเลือก นะครับ เลือกเฉพาะสิ่งที่ เราต้องการ คือไม่ได้วิเคราะห์ ทุกจังหวัดทั่วประเทศ เดี๋ยวจะเลือกวิเคราะห์ เฉพาะจังหวัดแถบเพชรบุรีครับ Tool ที่จะสามารถเลือก Layer ได้เนี่ยครับ จะใช้ Tool ที่ชื่อว่า Select Feature ผมจะเลือกเป็น by Polygon ละกัน ผมจะเลือกครับ ผมก็จะเลือก Polygon ที่ผมต้องการ อยู่ในจังหวัดในส่วนของเพชรบุรี หลังจากที่เราเลือกแล้วนะ โดยใช้ Tool ที่เลือกเนี่ยครับ เราก็คลิกขวาที่ Layer แล้วก็เลือก Export แต่เราจะไม่ Export ทั้งหมดทั่วประเทศนะครับ เราจะ Export เฉพาะที่เลือก ดังนั้นเราก็เลือก Save Selected Feature as Format ครับ Format ที่เราเลือกก็จะเป็น Shape File ที่จะ Export ออกไป เดี๋ยวตั้งชื่อนะครับ ก่อนจะตั้งชื่อก็ให้เลือกที่อยู่ให้มันนิดนึง ผมจะเลือก Tutorial ครับ Custom Map หลังจากที่ใส่ชื่อเรียบร้อยแล้ว อันนี้จะเป็นคอลัมน์นะครับ ที่จะถูก Export ไปด้วย เราก็สามารถคลิกโอเคได้เลย ทางด้านซ้ายมือครับ จะเห็นว่ามีตัว layer เพิ่มขึ้นมา ปกติจะมีเฉพาะ ที เอส เอ เอ ดี เอ็ม สาม เท่านั้นนะครับ หลังจากที่เราเซฟแล้วจะมี layer ขึ้นมาใหม่ ดังนั้น layer ที่เราต้องการก็คือ layer ที่ชื่อว่า Tutorial Custom Map เราไม่ต้องการ ที เอส เอ Admin สาม แล้วเราก็ติ๊กออกไป ดังนั้นก็จะเหลือเฉพาะที่เราต้องการเอาไว้เท่านั้น เดี๋ยวลองเปิดดูครับ คลิกขวา เลือก Open Attribute Table เราก็จะมีตัว Layer อยู่ทั้งหมด เจ็ด Layer มี เจ็ด Polygon นะครับ ต้องเรียกว่า Polygon มีทั้งหมด เจ็ด Polygon เดี๋ยวผมจะแบ่งครับ ขออนุญาตแบ่งจังหวัดนี้นะ มันค่อนข้างใหญ่เกินไป จังหวัดนี้จะใหญ่ไปหน่อย วิธีทำก็คือคลิกขวาครับ แล้วก็เลือก Toggle Editing ครับ เลือกเพื่อต้องการที่จะ Edit Layer หรือ Polygon เหล่านี้ได้ สิ่งที่ผมต้องการทำก็คือต้องการ Split นะแยกมันออกจากกัน ก็คลิกทีหนึ่งครับ แล้วผมจะตัดครับ แล้วก็คลิกขวา อ่า อันนี้จะเป็นการตัดนะหนึ่งครั้ง เดี๋ยวผมจะตัดส่วนนี้อีกอันหนึ่ง คลิกซ้ายหนึ่งครั้งครับ แล้วก็คลิกซ้ายอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็คลิกขวา จะเป็นการตัดครับ เดี๋ยวเราลองคลิกเลือกดู แต่ว่าคลิกเลือกต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนไปเป็นที่ select feature by polygon เห็นไหมครับว่ามันแยกจากกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเคลียร์ select นิดนึงนะครับ ไม่เลือก เดี๋ยวผมลองเปิดครับ คลิกขวา เลือก Open Attribute Table ปรับให้มันเล็กลงหน่อยจะได้เห็น เดี๋ยวผมเซฟการเปลี่ยนแปลงนิดนึงครับ เซฟ แล้วก็เลือก Toggle Editing ปิดไปก่อน จะไม่ edit มันละ จะลองทดสอบดูว่าสิ่งที่เราเลือก มันจะโชว์ใน Table อะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะเลือกอันนี้ครับ จะเห็นว่าตำบลครับ ตำบลสองพี่น้อง แก่งกระจานครับ อำเภอแก่งกระจาน ด้านบนนะครับ เป็นหนึ่งอัน เดี๋ยวจะลองเลือก ด้านล่างบ้างนะครับ จะลองเลือกด้านล่างบ้าง ด้านล่างครับก็เป็นสองพี่น้องแก่งกระจานเหมือนกันนะครับ นี่แหละคือปัญหานะครับ จะเห็นว่ามันมี ไอ ดี ที่ซ้ำกัน เพราะว่าจริงๆแล้วมันคือ ตัวตำบลเดียวกัน อำเภอเดียวกันนะครับ เราก็เลยพอพอตอนเราแยกออกจากกันนะครับ ตัว ไอ ดี มันก็ยังคงซ้ำกันอยู่ แต่เดี๋ยวเราจะ running number ให้มันใหม่นะครับ ตั้งชื่อให้มันใหม่ เดี๋ยวปรับขนาดให้มันเท่าเดิมก่อนครับ โอเค ตัวนี้เป็น table ของมัน เดี๋ยวผมจะไม่เลือกนะครับ ถ้าคลิกตรงนี้เขาเรียกว่า deselect ก็คือไม่เลือก ไม่เลือกทั้งหมดเลย แล้วก็จะเพิ่มคอลัมน์มาคอลัมน์หนึ่งให้มัน running นะครับ จะได้ไม่ซ้ำกัน ตรงนี้จะมีค่าซ้ำกันทุกคอลัมน์เลย เดี๋ยวเราเอาไปวิเคราะห์ข้อมูลต่อ มันจะยากนะ โดยการคลิกเลือกนี่ครับ ที่ชื่อว่า Open Field Calculator เราจะสร้างคอลัมน์ขึ้นมาใหม่ เรียก New Field นะครับ เอาเป็นชื่อว่า running number type จะเป็น whole number ตัวเลขไม่เยอะครับ เอาเป็น ห้า ก็พอ Running number จะใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า row number at row underscore number คลิกโอเค เห็นไหมครับว่าจะมีคอลัมน์ขึ้นมาใหม่ โดยมันจะ running number ลงไปเลย เราก็จะมีค่าที่ไม่ซ้ำกันแล้ว พอมีค่าที่ไม่ซ้ำกันแล้ว เราก็สามารถนำไปใช้งานต่อได้แล้วนะครับ อย่าลืมปิดตัว toggle ด้วย มันก็ถามว่าสิ่งที่เพิ่มมาเมื่อกี้นะครับ มีการแก้ไขน่าจะเซฟไหม ผมก็ต้องการนะครับ ก็เซฟไป หลังจากตัดเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำไปใช้งานละ หลังจากที่เราเซฟเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราลองมาเปิดข้อมูลกันดู ซึ่งชุดที่เราทำจะชื่อว่า Tutorial Custom Map ข้อมูลนะครับจะอยู่ในส่วนของที่เป็น .dbf ถ้าใครไม่ได้เป็น Excel ก็คลิกขวาแล้วก็เลือก Change คลิกขวาอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เลือก Property แล้วก็ Change ไปหา Excel เพื่อเปิดดูได้ โดยผมเปลี่ยนแล้วเนาะ ผมก็จะดับเบิลคลิกขึ้นมา ดับเบิลคลิกขึ้นมาก็จะมีข้อมูลเหมือนในที่ผม Open Attribute Table ดูเหมือนกันเป๊ะเลย แต่นามสกุลมันเป็น .dbf ครับ ยังไปใช้งานต่อไม่ได้ ก็ต้องทำการคลิกเลือกที่ไฟล์ Save As Save As ก็เลือกให้เป็นนามสกุล .xlsx ครับ เลือก Save มันก็จะเป็น Excel ละ พอได้ Excel ครับ ก็เปิด Power บี ไอ ขึ้นมาเลย เราก็ get data by Excel กัน โดยไฟล์เมื่อกี้ชื่อว่า tutorial custom map คลิก open คลิกเลือกแล้วก็ ถ้าไม่มีอะไรแก้ไข ก็ให้โหลดได้เลย อ่าอันนี้ก็จะเป็นข้อมูล เลือก Data View เพื่อดูข้อมูลก่อนก็ได้ แต่ข้อมูลแผนที่ที่จะนำเข้ามาใช้งาน มันไม่สามารถรองรับที่เป็น .ssp ได้ เราต้องแปลงข้อมูลชุดนี้ครับ ให้มันเป็น TopoJSON ก่อน สิ่งที่จะสามารถ convert ได้ ให้เข้ามาที่เว็บไซต์ครับ ชื่อว่า mapshaper dot org พอเข้ามาที่เว็บไซต์นี้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำการเปลี่ยนจาก shapefile ให้เป็น Topo JSON กัน เราก็คลิกตรง Select แล้วก็เลือกชุดข้อมูลที่เราต้องการครับ ให้เลือกครอบคลุมทั้งหมดที่เป็นเซตของมันนะ แล้วก็คลิก Open จะเห็นว่ามันก็มีโชว์สิ่งที่เราเลือกอยู่ Option นะครับ เลือกได้ เลือกให้ Snap Vertex ก็ได้ คลิกเลือกเสร็จแล้วก็ Import จะเห็นว่าสิ่งที่เรา Import ก็แสดงขึ้นมา แต่ว่าขนาดมันอาจจะใหญ่ไปเนาะ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะลดขนาดมันหน่อย วิธีลดขนาดก็เลือกที่ Simplify แล้วก็เลือก Apply แล้วเราก็ปรับขนาด ความคมชัดให้น้อยลงหน่อย เพื่อไปเปิดใน Power บี ไอ จะได้ไม่หนักเกินไป เอาแค่นี้ให้เห็นเป็นรูปร่างหน้าตาก็น่าจะโอเคแล้วสำหรับผมนะครับ หลังจากนั้นเลือก Export ก็จะมีไฟล์ให้เราเลือกที่ Export ได้หลาย type แต่สิ่งที่เราจะนำไปใช้ใน Power บี ไอ จะเรียกว่า Topo JSON แล้วก็เลือก Export พอเรา Export ไฟล์เรียบร้อยแล้ว ก็กลับมาที่ในส่วนของ Power บี ไอ แล้วก็เลือก Visualization ที่ชื่อว่า Shape Map ครับ ก็ปรับขนาดให้ใหญ่หน่อยนิดนึง จะได้เห็นได้ชัดเจนเนาะ ส่วนฟิลเตอร์ยังไม่ใช้งานอะไรก็แอบมันไปก่อน เดี๋ยวผมจะใส่ตัว running number ไปในส่วนของ location ก็จะได้ map ขึ้นมา แต่เป็น map ของ ยู เอส เนาะ ซึ่งเราไม่ได้ใช้งาน เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนนะ เปลี่ยนเป็นสิ่งที่เราเพิ่งเซฟเป็น Topo JSON เนาะ ก็คลิกเลือกในส่วนของ format เลือก shape แล้วก็ add map map ที่เราเลือกเมื่อกี้นี้จะชื่อว่า tutorial custom map json คลิก open ได้เลย อ่า จะเห็นว่าขึ้นมาแล้วนะฮะ สามารถเลือกได้ อ่า เลือกในส่วนของแถบด้านบน แถบด้านล่างได้ เห็นไหมครับ แค่นี้ map ที่มันเป็นค่าคงที่เราก็สามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมันได้ เรียบร้อยแล้ว เราเข้าไปวิเคราะห์ต่อในมุมของเราได้เลยว่าเซลล์ในส่วนของเอ่อด้านบนกับเซลล์ของด้านล่าง มีใครมี performance มากกว่ากัน อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ผมทำเสร็จแล้ว ผมแบ่งในส่วนด้านบนครับ ส่วนด้านบนลองดูว่า มิสเตอร์ A อ่า อันนี้คลิก มิสเตอร์ A ก็จะเป็นบอกว่า ส่วนแถบด้านบนครับ <coughs> เซลล์ที่ชื่อว่า มิสเตอร์ A มียอดขายทั้งหมดเท่าไหร่ สิบเอ็ด ล้าน แบ่งเป็นสาขา สิบสี่ ที่มากที่สุด เราเอาเมาส์ไปคลิกก็จะเห็นว่ามีสาขาอะไรบ้างที่อยู่ในส่วนด้านนี้เนาะ แล้วก็มีสาขาใดบ้างที่อยู่แถบด้านบนสุดๆเลยครับ มันก็จะขึ้นตาม และ มิสเตอร์ บี ครับ มิสเตอร์ บี จะเป็นส่วนของโซนกลาง ดูซิว่ามียอดขายเท่าไหร่ มีแต่ละสาขามีเท่าไหร่บ้าง มิสเตอร์ ซี ก็ดูด้านล่างเลย จะเห็นว่าไม่จำเป็นนะครับที่เราจะดูตามอำเภอเท่านั้น หรือเราอยากจะจัดตามโซน ของร้านค้าที่เราต้องการ เราก็สามารถตัดแบ่งได้ ค่อนข้างจะสะดวกนะครับสำหรับใครที่มีพนักงานอย่างจำกัดและอยากให้ดูตามโซนพื้นที่ไม่ได้อยากให้ดูตามจังหวัด อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง วันนี้ขอจบ อี พี นี้ไว้เพียงเท่านี้ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคอนเทนต์ดีๆด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ